สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง ยายเรียมกินพาเลาะ ยายเรียมกินพาเลาะครับ
ยายเรียมพากินพาเลาะครับ
ยายเรียมพากินพาเลาะครับ
จะพาไปไหน เดินดูสวน
จะพาไป ดู
ผักเก็บกะเพรา
ไปดูกะเพรากัน ต้นอะไร
ต้นมะยมลูก
มะยม
ต้นมะยม
ทำไม เมื่อไหร่มันจะมีลูก
ให้มันโตก่อน
ลูกกะเพรา
ไม่ใช่กะเพราลูกอันนี้โหระพา
นี่
จ้ะไปเดินไป
มะละกอน้อย
ไหน นี่เหรอ เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มปลูกลูก อะไรอ่ะ
มะละกอยาวมาก
ยาวมากแล้วคนอีสานเรียกอะไร
ผักบุ้ง
หลงฮง นี่อะไรอะดอกอะไรเนี่ย
ดอกอัญชัน ดอกอัญชัน
อย่าดึง ไม่ใช่อันนี้ถั่วพูนะนี่ลูกถั่วพูเห็นไหมเนี่ย นี่ดอกอัญชันอยู่ไหน
เก็บไปกินได้นะอันนี้
กับน้ำพริกได้
ยายถ้าถ่ายเสร็จยายหนูเอาเด็ดไปให้ยายทำให้กินได้ไหมอยากกินไม่ได้กินนานแล้ว
ไปเดินไปเนี่ย
ยายอันนี้ต้นมะเขือเทศเหรอ
มะเขือคืน <laughs> มะเขือคืน
มะละกอยังไม่มีลูกเลย
มะละกอตัวผู้
ลูกน้อยมาก
มีลูกด้วยเหรอ
นี่ไงลูกน้อยมากสองลูก
เหรอ ไหนยายขอดูหน่อยดิ มีลูกจริงๆด้วยเว้ย
นี่อีกลูกหนึ่ง
มีสองลูก
มาดูต้นนี้กันลูกนี้ต้นเล็กแต่ลูกโคตรดกเลย อันนี้ต้นอะไร
ไหน
นี่
ต้นกะเพราไง ไว้ใส่ผัดกะเพรา
อันนี้
นั่นกะเพราแดง
เราเรียน อะไร บอกคุณจัก
มึงก็ถามสิ
ยายนี่ต้นนี้ยัง
ต้นดอกแคมันมีดอกไหม
นี่
เออ มีเยอะด้วยวันเนี้ยเกิดเยอะแล้ววันเนี้ย
อันนี้ต้นอะไร
ไอ อันนี้เขาเรียกต้นยี่หร่า
อันนี้ก็กะเพราเหมือนเดิมใช่ไหม
ต้นยี่หร่าเนี่ยดูต้นนั้นก่อน ต้นยี่หร่านี่คนไทย คนอีสานเรียกกะเพราควาย ยี่หร่ายี่หร่าสวยนะคะ สวยสวยว่าที่โอ
สวยใบใหญ่เท่าฝ่ามือหนูเลย
เออเอา
อันนี้กะเพราเหมือนเดิมใช่ไหม
กะเพราเหมือนเดิมอะไรใบแมงลักบ้านเราเรียกผักอีตู เนี่ยใส่แกงอ่อม
อันนี้ก็ผักอีตู
ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเขาดูไป
ตะไคร้ลูกตะไคร้เพิ่งจะปลูก
ตะไคร้มีเยอะมากเลย
หันหน้ามันได้คนหล่อไหม
ตะไคร้อีกแล้ว อันนี้ก็ตะไคร้ อุ้ยใหญ่ มะละกอโดนตัดต้นทิ้ง
เออมันเลยโดนตัดแล้วมันไม่เป็นลูกก็ตัดแม่มันทิ้งหมดแล้ว โอ้ยดอกอะไรขาวๆนี่ว่าสวยจังเลยเนี่ย
ไม่รู้อะ
ซูมก่อนซูมก่อน สวยจังเลย
ได้ตะไคร้อีกแล้ว
ถ่ายรูปก่อน
ตะไคร้อีกแล้ว
โอ้ต้นอะไรว่าลูกดกจัง นับดูเร็วกี่ลูก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9
เออ ไหนดูหนูยืนขึ้นเนี่ยมันอันนี้สูงเท่าหนูไหม โอ้มะละกอเท่าคนคนเท่ากันเลยว่ะ
หนูสูงกว่า
เออ จ้า
ตะไคร้อีกแล้ว ยายกระถิน
กระถินเหรอ กระถินริมรั้วกินดิกินดิเออกินได้
หักมากินได้
กินแล้วปากเหม็น <laughs>
ทำไมตะไคร้มันมีเยอะจัง
ตะไคร้เนี่ยมันปลูกนานแล้วเลยมันเลยสวย
เอ้ยยายนี่แมงปอด้วยนี่
ไปไปเดินไป
ต้นกล้วย
โอ้ยกล้วยมีหน่อกี่หน่อวะน่ะต้นเล็กกี่ต้น เออมีต้นเล็กด้วย มะเขือมีลูกไหมมะเขือต้นนั้นมีลูกไหมดูสิ ไม่ต้องเก็บเดี๋ยวจะไว้ตำกล้วย
นั่นมี1 2 3 4 5 6 7 8
นี่ต้นอะไรนะที่บ้านสวนเราดูเนี่ยนะเราดูกันต้นอะไรนะเนี่ย
9 10 มะปรางเหรอ
น้อยนา น้อยนา
มีต้นมะพร้าวน้ำหอม
เออมะพร้าวน้ำหอม
ยังไม่โตเลย
นี่ต้นลำไยเนี่ย
ดูยายดอกอันนี้สวย
เออ เอาหญ้าออกนะยายจะถ่ายรูป
นะ
เอาหญ้าออกอย่าต้องเก็บ เอาหญ้าออก ออกมา มึงจะเก็บทำไมล่ะกูจะถ่ายรูปไปนู่น
ยายดอกอันนี้โคตรสวยเลย
เออยายถ่ายรูปก่อน
ดอกสวยมาก ต้นอะไร
เห็นต้นลำไย
ต้น
ไปนาไปดูกะเพรากัน
เข้ายังไง
เข้าไม่ได้เหรอ
เข้าได้นี่ดิ ทำไมจะเข้าไม่ได้ เก็บแบบไหน
อ่ะ
กะเพราสวยป่ะพี่น้อง
งามอยู่ได้ล่ะเออแต่ว่าหญ้าหลายหลายบ่มีคนถอนหญ้าให้ เออ
ต้นอีหยัง
ผักหอม
ถอน อันนี้ลูกใต้ใบถอนไปเลย ถอนลูกใต้ใบเลยนะยายลูกใต้ใบนี่มันเป็นยาดิ
ใครบอกมึง
ยานี่แหละ
เหรอ
เป็นยาแก้โรคตับ
เหรอเอาไปทำอะไรกิน
ต้มกิน
เหรอต้มกินได้เหรอเอาเก็บกะเพราช่วยกันเร
หนูกินสดๆเลยดีกว่า
็ว เก็บกะเพราช่วยกันเร็วนี่เก็บที่ไม่มีดอกนี่ลูกมันมีดอกอย่างเงี้ยเก็บแต่ อ่ะเก็บเลย
หักเลยนะอันนี้ อันไหนมีดอกเก็บให้หมดเลยเหรอ
เด็ดที่ยาวๆหน่อย เดี๋ยวเย็น ว่างตอนไหนจะมาเอานั่นกะเพราให้ ย่ากะเพรา มากับคนหน่อยสายห้าจ้ะมื้อนี้ กำลังหัดถ่ายคลิปถ่ายหยังจ้ะ
ได้หนูได้5 อันแล้ว
กำลังหัดถ่ายคลิปถ่ายอะไรจุดจ้ามีช่อง YouTube ด้วยนะคะคนน้อยเนี่ย เจชิดแก้วพักดี ร้านข่อยเองละจ้าลูกอีเม่แม่จ้ะ
ผู้ยายหนูเห็นแมลงปออีกแล้วไปแล้ว
ลูกอีเมจ้า
เอายายทำไมอ่ะใบไผ่มันลอยได้
มันติดใจแมงมุม
ใจตกแล้วนะ
เพราน่ารักบ่พี่น้อง
โอ้แป้งติดกะเพราเลย
กะเพรากับเด็กหน่อยน่ารักบ่พี่น้อง เออ
ยายอันนี้ต้นอะไร
เป็นมังมี่
ขอบคุณครับ ที่ ดูช่องผม เด็กชายเดชิตแก้วภักดีแล้ว ช่อง ยายเรียมกินพากินพาเลาะ ขอบคุณครับ